พระองค์อื่นมีธรรมทานทำมีแลกเปลี่ยนไหม
ผมก็ได้ไฟสามกองแล้วพวกเราต้องดับความไฟสามกองให้ได้
เอาอะไรดับหลวงพี่
ก็เอาตัวเราในใจเรานี่แหละดับได้
นี่เห็นไหม
ไฟสามกองที่หลวงพ่อเคยเทศให้เราฟัง
อืม
เราต้องดับเขาให้ได้ไฟสามกองเนี่ย ถ้าเราดับเขาไม่ได้อะอยู่ไม่ได้ไม่ไม่ไปถึงไหน
ไม่อันนี้ก็จะขอชี้แจงนะถ้าเราดับไฟทำกองไม่ได้นะ มันก็จะเผาเราในชาตินี้อีก ถ้ามันเผาเราได้ชาติหน้ามันก็เผาเราอีกแต่ถ้าชาตินี้เราเผามันก่อนได้นะ ชาติหน้ามันมันเผาเราไม่ได้แล้ว จบกิจแล้ว เออ เราคือย้ายมันเผาเรา ส่วนมากมันเผาเราตลอดใช่ไหม เนี่ยพอเรานั่งไปเวทนาเกิดไม่เอาละไปแล้วดีกว่าเลิกทำ อันนี้คือเรายอมแพ้ไง เจ็บปวดเนี่ย คลายออกแต่ให้มีสติ แล้วก็ภาวนาเนี่ยใช้จิตภาวนานะตอนพระพุทธเจ้าทรง บำเพ็ญทุกกิริยาเนี่ย ร่างกายทนไม่ได้แล้วนะ ทะลุมันแย่หมดแล้วนะกรอบหมดแล้วนะ แต่ได้ด้วยด้วยบุญญาธิการนะ พระอินทร์น่ะท่านทรงรู้ว่าเออพระชาตินี้ของพระโพธิสัตว์เจ้าจะบรรลุพระโพธิญาณท่านก็แปลงกายเป็นเทวดาดีดพิณสามสายให้ฟัง ปิ้ง สายแรกนะ หย่อนเกิน ไม่เพราะสายกลาง อ่า พอดีสายสายอีกสายหนึ่งตึงเกินเสียงแหลมเกินท่านเลยนึกถึงตอนที่ท่านเอ่อ ไปงานเขาเรียกอะไรนะงานที่ว่าพืชมงคลอ่ะตามพระราชบิดาไปอ่ะ อ่าคราวนี้ท่านเห็นเนี่ยนางพวกข้าพระบริวารอยากไปดูไงท่านบอกเออไปเถอะเราอยู่ได้ ท่านก็เลยเห็นต้นว่าต้นหนึ่งท่านเลยไปนั่ง นั่งด้วยแบบนั่งแบบเหมือนผ่อนคลายนะจนท่านได้เข้าปฐมฌานนะ ไม่ใช่ว่าท่านได้เข้าเองนะท่านเคยทำมาแล้วถึงได้เข้าได้แต่อาศัยความวิเวกเห็นไหมท่านที่บอกว่าอยู่โคนไม้บ้างเห็นไหมไอ้โคนไม้แหละ เออ พระพระพระบิดาพระพุทธเจ้าชื่ออะไรนามว่าอะไรพระสุโธทนะป่ะ พระสุโธทนะนะกราบพระพุทธเจ้าเนี่ย ตั้งแต่ตอนที่ว่าอยู่ใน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 เขาเรียกว่าพระอู่ ท่านก็กราบหนึ่งครั้งที่มีโกณฑัญญะพามาทำนายอ่ะและฤาษีอ่ะดาบสอ่ะที่เป็นเพื่อนสหายเหาะมามาดูบุญลักษณะสามสิบสองประการนะเท่าไหร่ไม่รู้นะ เออท่านบอกว่าเนี่ย เป็นลักษณะของมหาบุรุษ อ๋อพอนี้พระบิดาฟังแล้วเกิดโอ้โหไม่ธรรมดาก็เกิดยกมือไหว้ขึ้นมาเลย ไม่มีใครหรอกที่ยกมือไหว้ลูกตัวเองอ่ะใช่ไหมนั่นต้องยอมรับตรงนั้นครั้งที่สองเนี่ย พอข้ากำนันกลับมามันเป็นช่วงบ่ายแล้วช่วงบ่ายเนี่ยเงาเนี่ยที่ต้องต้องเคลื่อนใช่ไหม ถ้าเที่ยงเนี่ยจะตรงกับต้นไม้นะโยมนึกภาพนะถ้าเที่ยงเนี่ยพระอาทิตย์จะตรงหัวเรา อ่าต้นไม้พระตะวันก็ต้องตรงกับต้นไม้แต่เนี่ยมันเลยมันเป็นบ่ายค่อยๆไปแล้ว อ่าราชวิธีเพิ่งยังไม่เสร็จอะแล้วพระท่ากำนันก็เป็นห่วง ห่วงเจ้าชายสิทธัตถะท่านเลยตามมาดู ก็เลยตกใจเขาก็เลยแปลกใจเอ๊ะมันช่วงบ่ายแล้วทำไมเนี่ยเงาของของต้นไม้เนี่ยยังไม่เคลื่อนที่เลย ด้วยบุญบารมีไง อ่านี่แหละด้วยบุญบารมีก็เลยไปตามอ่าพระเจ้าสุโธทนะมาพระราชบิดามาดูโอ้ท่านก็เห็นอัศจรรย์ก็ยกมือกราบพระอีกอ่าพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าสิทธัตถะตอนนี้พระราชกุมารนะ นี่อ่ะอันนี้เรียกว่าเป็น เป็นอะไรสิ่งที่ เห็นไหมท่านก็เลยนึกอารมณ์ตรงเนี้ยนึกตรงที่ท่านเข้าไปตรงปฐมฌานเนี่ย ท่านบอกโอ้หรือเป็นหรือทางนี้จะเป็นทางสายกลางเพราะขนาดท่านบำบัญตรงกิริยามาขนาดร่างกายเนี่ยไม่มีใครทนได้แบบท่านแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถบรรลุธรรมพระโพธิญาณเลยท่านก็เลย แล้วจะต้องทำยังไง ก็ต้องมาเสวยอาหารเพื่อให้เพราะฝึกทางจิตใช่ไหมต้องอาศัยกายเออท่านก็เลย ออกจากตรงนี้ บังเอิญพระสุชาดานางสุชาดานะเขามาบนต้นไม้ต้นนี้ไว้ต้นไทรเนี่ยไอ้ต้นข้างต้นแม่น้ำเนี่ยบนบอกจะได้ลูกไงพอได้ลูกแล้วก็เลยทำอาหารมนุษย์ข้าวมนุษย์ปริญาตมาก็คือข้าวที่ทำกับน้ำนมอ่ะ เออเอามาถวายนึกว่าเทวดามารอรับที่ว่าเครื่องเสวยไง เออท่านก็เลยได้ฉันอาหารมื้อแรกเลยเป็นอาหารมื้อสำคัญที่จะบำรุงพระกายที่จะมาสร้างทำความเพียรท่านก็เลยเอาถาดทองที่ว่านางสุชาดานะถวายนะไปเสี่ยงอธิษฐานลอย ตรงนั้นน่ะ ตรงแม่น้ำอ่ะ จนพญานาคมุจลินเนี่ยที่เฝ้าอยู่เนี่ยนานมากเลยนะ แล้วไอ้ถาดเนี่ยทองคำก็ลอยลงไปอยู่ก้นบึ้งของแม่น้ำ ก็ทำให้เสียงเนี่ยมันตื่นของพญานาคตื่นโอ้พระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นอีกแล้วอีกองค์ในโลกเนี่ยเออ เขาเกิดมาทำแปลงกายมาเป็นมนุษย์น้อยทำอภิวาทกับพระพุทธเจ้า เออ แล้วก็คอยดูอุปถากนะตอนที่ฝนตกอ่ะนั่นเกิดเป็นพญานาคมุจลินนาคปกเจ็ดเศียรขึ้นมาเห็นไหม อ่า นี่แหละพญานาคมุจลินเขาอธิษฐานเหมือนกันนะอธิษฐานบารมีเป็นพุทธเจ้าเหมือนกันเพราะว่าด้วยที่ว่าเนี่ยตลอดทั้งพรรษาเนี่ยมาดูแลพุทธเจ้าแหละพุทธเจ้าก็ให้ทำไง อืม ให้ทำว่าพรอันใดที่เธอปรารถนาขอให้พรนั้นจงสำเร็จกับเธอ อะไรเงี้ยเหมือนที่พระนางสุชาดานะให้อธิษฐานว่าพรอันใดที่เราเนี้ยได้สมปรารถนาแล้วก็ขอให้ท่านได้สมปรารถนาเหมือนที่เราสมปรารถนาด้วยเธอเนี่ยพุทธเจ้าเลยก็อธิษฐานขณะนั้นน่ะ ที่นั่งอยู่นะ กำลังจะทำความเพียรน่ะบุญบัลลังก์น่ะ มีชายมนุษย์สองคนเดินมานะเดินเดินทางด้วยเกวียนนะ เทวดาเขาเห็นเลยว่าสองคนเนี้ยเคยเป็นอ่ามีวาสนาเป็นเป็นหมู่เป็นเพื่อนเขาก็อยากให้สองคนนี้ได้บุญใหญ่ เกิดนิมิตโดนบันดาลให้หันมาเห็นพระพุทธเจ้า และเกิดความเลื่อมใสนะก็เดินมาเดินมาเขามีหญ้าคาอยู่ เออแล้วเขาว่าถามว่าเออพระเจ้าจะทำอะไรเงี้ยท่านบอกว่าท่านจะเจริญความเพียร ท่านก็เลยบอกโอ้ถ้าอย่างนั้นเราขอถวายหญ้าแปดกำมือไอ้แปดกำมือเนี่ยเป็นที่มาของพวกหญ้าคาที่มารดน้ำมนต์เห็นไหม มันมีเหตุนะ อ่าก็เลยท่านก็เลยเอามาวางคายนะเป็นที่นั่งเป็นบัลลังก์แล้วท่านอธิษฐาน ให้เป็นบัลลังก์แล้วท่านอธิษฐานว่าถ้าเนื้อจะเหือดแห้งลงไปเนี่ยถ้ายังไม่บรรลุถึงพระโพธิญาณเนี่ยบรรลุธรรมเนี่ยท่านจะไม่ลุกจากบัลลังก์นี้ อ่าอันนี้ก็เป็นที่มาที่ว่าสัจจะบารมีที่ท่าน ทางสายกลางที่ท่านระลึกถึงตอนที่เข้าถึงปฐมฌานได้ที่
นานไหมคะกว่ากว่าจะบรรลุที่อธิษฐานแล้วเนี่ย
มันเท่าไหร่กี่วันน่ะ
ไม่กี่วัน
ประมาณกี่วันแต่ท่านบำเพ็ญเพียรมานานแล้วนะรวมแล้วสามสิบหกกว่าปีมั้งกี่ปีนะหกเจ็ดปีใช่ไหม ที่ต้องดูในประวัติอ่ะ อืม แต่นี่เราพูดถึงเรื่องทางสายกลางไงว่าการที่พระพุทธองค์ได้ปฐมฌานเนี่ยอยู่ๆตอนเด็กจะได้ได้ไงถูกไหมล่ะ แต่ท่านเคยทำมาแล้วไง อ่าเป็นชาติเป็นชาติสุดท้ายนะอย่าลืมว่าชาติสุดท้ายห้าร้อยชาติของท่านนะบำเพ็ญอะไร ที่ให้ดวงตาให้ร่างกายให้อะไรนะให้ทานให้ให้ลูกให้เมียสละหมดเลยอ่ะ
ถ้าคล้ายๆกันก็เวสสันดรเจ้า
อืม ใช่นั่นแหละ แล้วท่านก็จะเกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย อืม ทางสายกลางไงเนี่ยถ้าเรากินมากขึ้นไปเนี่ยเราก็จะหลับง่วง เออ
แล้วเรื่องปู่เทศเรื่องเรื่องรถที่ว่ากินยังไงไม่ให้ไม่ไม่ไม่ให้มีรถ ไม่ติดตั้ง
ไอ้การไม่ให้มีรสมันไม่ต่างอะไรความคิดหรอกแม่ชี เออ ไม่ไงแต่เราคือเรามีสติไงพอเราเคี้ยวไป ความที่เคี้ยวไปเนี่ยบางทีพอเรา คนเราพอมันมีรสอร่อยเนี่ยมันจะไม่ค่อยเคี้ยวแล้วมันจะกลืนเลย เห็นไหม ทำไมจระเข้ไม่มีลิ้นมันเลยกลืนเลยพอไม่มีรสไอ้ลิ้นเนี่ยมันจะมีต่อมรู้รสอยู่ช่วงเนี้ยไม่เป็นปุ่มๆอ่ะ อันนี้ว่าต่อมรู้รส นั่นแหละวิญญาณอยู่ตรงนั้นชิวหาวิญญาณ อ่ามันจะมีตรงนี้ หลวงปู่โตท่านตอนที่ฉันข้าวเนี่ยท่านมีใบอะไรไม่รู้เคี้ยวก่อนให้ลิ้นฝาด กินกี่คำก็ไม่รู้รสแต่ถ้ารสไหนอร่อยท่านจะคายออกแล้วเก็บไว้ทำเป็นมวลสารพระสมเด็จ อันนี้เพราะท่าน ท่านคือไม่อยากติดรสเพราะไอ้รสตัวนี้มันทำให้เราเกิดการปรุงแต่ง พอไปติดรสมากๆครับมันเข้าไปในร่างกายเรามันทำให้เรามีความกำหนัดได้ เห็นไหมคือพระอริยะหรือพระที่ท่านมีความสำรวมมากๆในศีลเนี่ย ท่านจะระวังแม้กระทั่งปัจเจเวกขณะที่การพิจารณาอาหารเลยแต่ของเราเนี่ยนะพิจารณาจริงนะแต่พอได้กินสักคำนึงกำลังหิวนะมันก็จะติดเครื่องก็ติดเนี่ย อ่า
แต่ก็มีความตั้งใจว่าเอ่อจะจะพิจารณาแต่ความตัณหาหรือว่าความอยากพอไปตักขึ้นไปตักวันไหนก็เต็มทุกทีเลย
อันนั้นต้องลดไงลดอาหารเพราะว่า เออ บางทีเสียดายบางทีเราเอาพออิ่มดิเราพออิ่มลดอาหารลง
ก็ตั้งก็ตั้งใจว่า
ถ้าตั้งใจไม่จริงก็ต้องลดคำลงลบลบลบคำที่กินไป
แต่ว่า พอไปตักเอาเฮ้ยเอาอีกแล้ววันนี้ไม่ไม่ผ่านอีกแล้วไอ้ความโลภมาอีกแล้ว
ไม่ผ่านไม่เป็นไรเรารู้ให้เรารู้ความโลภแล้วกำหนดรู้พิจารณาได้ตอนนั้นเหมือนกันอ่าดับตรงนั้นได้ เอาอาหารที่เราเห็นเนี่ยเออเราเห็นความโลภแล้วดับได้ตอนนั้นก็เราก็ถือว่าเราชนะแล้วนะ ไม่ใช่ว่าตักมาแล้วเอ้ยโลภอีกแล้วอ้าวก็โลภได้ยังไงอ่ะโลภแล้วเรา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 กินเราพิจารณาต่อไหมในความโลภเนี่ยเราก็กินให้น้อยลงไง แล้วก็ที่เหลือเราก็ให้ทานไปดิ เนี่ยเราเนี่ยที่พระหลวงปู่ตาท่านบอกว่ากินไม่พอหรือไม่พอกินตรงนี้แหละเพราะเราไม่ได้พิจารณาไง ต่อให้เรามีคนน้อยมากแค่ไหนก็ไม่พอกินหรอก ถูกไหมเราจะกักตุนอาหารอีก เออ ใช่ไหมล่ะ แล้วพอหลวงพี่มาพิจารณาโอ้โหมื้อเดียวนี้มันพอแล้ว บางทียังย่อยหมดเลย เออพอแล้วอะ มันอยู่ได้แล้วพอตอนตอนพอพอบอกว่าอยู่ได้แล้วพอเริ่มเริ่มเบิ่มบ่ายไปนะ หิว หิวนี่ไม่ใช่ได้หิวในร่างกายนะมันเป็นตัณหาความอยากคืออยากกินนู่นกินนี่ไงจิตที่เรามีสัญญาอยู่ในในตัณหา
มาม่ามาเป็นถุง
เออนี่ก็ดี
นี่
แต่ว่าต้องรู้จักเวลากินไม่ใช่ว่าไปกินยามละการที่ว่าเขาห้ามกินเออ บางทีอะและตอนหลวงพี่จะกินนะ โอ้รอมาขนาดนี้รอให้หกโมงก่อนเห็นไหมมันเนี่ยเป็นการเป็นความเพียรหมดเลยนะ มันเป็นขณะที่เราอดทนได้อดทนเนี่ยขันติก็คือความเพียร อ่าคือเราไม่แน่ใจเรารอมาขนาดนี้ใช่ไหมอ่ะรอให้หกโมงสักหน่อยไอ้อย่างน้อยมันยังได้อรุณบ้างตีห้าครึ่งเนี่ยไม่แน่นอนหรอกตีห้าครึ่งมันยังมืดอยู่ถ้าหกโมงเนี่ยได้อรุณแน่ หกโมงไปหน่อยก็ยังได้อ่ะเรารอขนาดนี้นะเออลองเอาน้ำมาชิมดูก่อน <laughs> เอออย่างงี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราไปกินในยามเวลาวิกาลเนี่ยไม่ได้ อืม เดี๋ยววันนี้ก็เอาเอาพอสมควรเวลาแล้วเพราะว่ามันเราจะตั้งไว้ประมาณชั่วโมงหรือสี่สิบนาทีไงแต่บางทีเราคุยกันไปเนี้ยมันเพลินนะดูว่าเวลาไวนะ